สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 17 พฤศจิกายน 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีในทุกภูมิภาคเลยทีเดียวนะครับ อย่างตลาดหุ้นเอเชียนะครับ ก็เปิดมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีแทบทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีมากนะครับ โดยมีปัจจัยบวกมาจาก การประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของญี่ปุ่นเองนะครับ ที่ฟื้นตัวได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคนะครับ หรือว่า RCEP นะฮะที่ทำให้ กับพวกการค้าการลงทุนอะไรระหว่างประเทศในเอเชียหลายๆประเทศเนี่ย จะมีมากขึ้นนะครับมาเลยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นในเอเชียหลายๆตลาดนะฮะโดยเฉพาะตลาดหุ้นญี่ปุ่นและตลาดหุ้น เกาหลีใต้นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีมากๆนะครับ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็เรียกได้ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีระดับหนึ่งนะฮะแต่พอมาในช่วงเวลาประมาณหัวค่ำตามเวลาประเทศไทย นะครับก็มี การประกาศผลการทดลองวัคซีนระยะที่3นะครับของบริษัทโมเดอร์นาที่ออกมานะครับปรากฏว่าประสิทธิภาพเนี่ยสูงกว่าของไฟเซอร์และไบออนเทคที่ประกาศไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเสียอีกนะฮะโดย ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยสูงถึง 94.5% นะครับของไฟเซอร์และไบออนเทคเนี่ยอยู่ที่ 90% นะฮะก็เลยเป็นปัจจัยบวกต่อเนื่องต่อตลาดหุ้นยุโรปนะฮะบวกกันได้ค่อนข้างดีนะฮะบวกมาได้เปอร์เซ็นต์กว่านะครับ พอตลาดหุ้นสหรัฐเปิดทำการนะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นกันนะครับแล้วปิดตลาดไปก็ดาวโจนส์ก็ปิดเกือบ 30,000 จุดละนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในรายตลาดกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะฮะดัชนีหลักทั้ง3เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง470จุดนะครับและปิดที่ระดับ 29,950 จุดนะครับ ใกล้ระดับแนวต้านจิตวิทยาที่สำคัญนะครับ 30,000 จุดนะครับจะดูว่าสัปดาห์นี้จะผ่านไปได้ไหมนะครับแล้วถ้าผ่านไปก็เราจะปิดเหนือ 30,000 จุดได้หรือไม่นะครับ ปัจจัยบวกนะครับที่เข้ามาในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเป็นเรื่องของผลการทดลองวัคซีนนะฮะของบริษัทโมเดอร์นานะครับซึ่งเป็นผลการทดลองระยะที่3นะครับที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยที่สูงถึง 94.5% นะครับซึ่งสูงกว่าของไฟเซอร์และไบออนเทคนะครับพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยบริษัทโมเดอร์นาเนี่ยหุ้นบวกดีเลยนะครับบวกขึ้นมา 9.6% นะครับแต่ว่าหุ้น BioNTech และ Pfizer นะครับปรับตัวลดลงกันแรงเลยนะครับ BioNTech ลบไป 13.7% และ Pfizer ลบไป 3.3% นะครับ นอกจาก วัคซีนของโมเดอร์นาที่จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันสูงแล้วเนี่ย วัคซีนของโมเดอร์นานะครับยังสามารถเก็บรักษาในอุณหภูมิระดับแบบตู้เย็นอะไรเงี้ยได้นะครับแบบไม่ต้องแบบเย็นจัดๆเหมือนของไฟเซอร์นะฮะที่ต้องเก็บในอุณหภูมิประมาณติดลบ70องศาเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นข่าวด้านบวกมากๆนะฮะพอมันเก็บในระดับตู้เย็นได้อะไรได้เนี่ยมันจะทำให้การขนส่งและการกระจายเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าแล้วก็จะไปในวงกว้างได้มากกว่านะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูกันแล้วว่าในการแบบผลิตหรืออะไรเงี้ยมันจะสามารถผลิตแบบขยายได้เยอะๆเป็นแบบหลักหลายร้อยล้านหรือว่าหลายพันล้านโดสได้เร็วขนาดไหนนะครับ <coughs> สำหรับความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับมันก็มีเรื่องของบริษัทที่ชื่อว่า Simon Property นะครับ <coughs> ที่เป็นผู้ดำเนินธุรกิจห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีจะทำดีลกับบริษัท Taubman นะฮะ Center ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้างเหมือนกันนี่แหละโดยจะเข้าซื้อหุ้นประมาณ 80% นะครับแต่พอเกิดโควิดขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ย ดีลในการซื้อหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลย ลดราคาลงมานะครับโดยดีลที่ทาง Simon Property จะเข้าซื้อเนี่ยราคาจะลดลงมา 18% จากที่เคยตกลงกันก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เห็นพ้องตรงกันนะครับเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายเข้าใจแหละว่ามันเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับจากการแพร่ระบาด ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหมือนพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนไปมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เคยไปซื้อของที่ห้างที่อะไรเนี่ยแล้วก็มาซื้อของออนไลน์นะครับจริงๆเทรนด์เนี้ยมันไปค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแต่พอมามีเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรเนี่ยพฤติกรรมคนก็เลยไปทางออนไลน์เนี่ยเยอะขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ขอโทษนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยอย่างดัชนีดาวโจนส์เนี่ยก็บวกได้ดีที่สุดนะครับบวกขึ้นมาถึง 1.6% S&P 500 ก็บวกได้ดีเช่นกันนะครับบวกขึ้นมาประมาณ 1.16% ส่วน NASDAQ 100 เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับบวกขึ้นมา 0.6% เนื่องจากว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันปรับตัวกันในกรอบที่ค่อนข้างแคบส่วนใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่เยอะมาก แล้วก็หุ้น healthcare เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ <coughs> มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่นะครับก็ได้รับปัจจัยบวกจากการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของญี่ปุ่นนะครับที่ฟื้นตัวได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับแล้วก็ข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคนะครับหรือ RCEP นะฮะ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก่อนเลยละกันนะครับญี่ปุ่นเนี่ยประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 3 นะครับ ขยายตัวได้ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับพอสมควรเลยนะครับโดย มีการขยายตัวได้ถึง 5% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 4.4% นะครับแล้วก็เป็นการฟื้นตัวจากที่หดตัวแรงนะครับในช่วงไตรมาส 2นะครับที่หดตัวถึง 8.2% นะครับการบริโภคของเอกชนนะครับและประชาชนทั่วไปเนี่ยขยายตัวเป็นไตรมาสแรกนะครับในรอบ4ไตรมาส การใช้จ่ายภาครัฐนะครับก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ การส่งออกนะครับก็มีการฟื้นตัวที่ดีเช่นกันโดยบวกขึ้นมาถึง 9% นะครับจากติดลบ 17.4% ในไตรมาสก่อน แต่ว่าการนำเข้านะครับยังคงหดตัวแรงที่ลบ 9.8% นะครับจากบวก 2.2% ในช่วงไตรมาสก่อนหน้านะครับ ก็รวมๆกันแล้วนะครับมันเลยทำให้ GDP ไตรมาส 3 ของญี่ปุ่นเนี่ยขยายตัวได้ถึง 5% เลยทีเดียวนะครับ <coughs> ปัจจัยนี้เนี่ยมันเลยส่งผลต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นแล้วก็ตลาดหุ้นเอเชียนะครับให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีโดยดัชนีนิเคอิเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึงเกือบ520จุดนะฮะหรือบวกขึ้นมา 2.05% นะครับ ก็ปิดที่ระดับสูงที่สุดในรอบ 29 ปีครึ่งเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับยังปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ถัดมานะครับเป็นตลาดหุ้นจีนนะครับ ดัชนี CSI 300เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ 0.97% ยังถือว่าปรับตัวค่อนข้างแบบ laggard ประเทศอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนนะครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวลดลง2วันติดต่อกันเลยทีเดียวแล้วก็ให้ผลตอบแทนเป็นลบนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งๆที่หลายๆตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้เป็นส่วนใหญ่นะครับปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นจีนนะครับก็เป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ GDP ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เรื่อง RCEP นะฮะ ก็น่าจะทำให้จีนเนี่ยมีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ เรื่องความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับมีความเคลื่อนไหวมาจากกระทรวงพาณิชย์ของจีนนะฮะโดยทางกระทรวงพาณิชย์ของจีนเนี่ยได้ออกมาแถลงในเช้าวันจันทร์นะครับว่า สหรัฐนะครับควรที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ หยุดนะฮะหยุดการแบนบริษัทจีนอย่างไม่มีเหตุผลเสียทีนะครับซึ่งเป็นการตอบโต้ที่ทางคณะทำงานของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้ออกมาเผยถึงคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีนะฮะหรือว่า เขาเรียกว่าไง Executive Order นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ออกมาห้ามบริษัทสหรัฐนะครับบริษัทด้านการลงทุนนะ ฮะห้ามเข้ามาลงทุนในบริษัทจีนนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพจีนนะครับเรื่องนี้เนี่ยเลยทางจีนก็เลยไม่ค่อยอยู่เฉยละเริ่มออกมาตอบโต้บ้างละนะครับว่าแบบหยุดได้แล้วนะครับอย่าแบบมาอะไรกันแบบนี้เลยนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องการประกาศตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือว่า Industrial Production นะครับประจำเดือนตุลาคมปรากฏว่าขยายตัวได้ถึง 6.9% เลยทีเดียวนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 6.5% เรียกได้ว่าภาคการผลิตหรือว่าภาคอุตสาหกรรมของจีนนะครับตอนนี้มันฟื้นตัวมาได้ในระดับเดียวกับตอนก่อนเกิดโควิดแล้วนะครับเหลืออีกอันนึงที่ยังฟื้นกลับมาได้ไม่เท่านะครับก็คือเรื่องการใช้จ่ายภาคครัวเรือนหรือว่าพวกตัวเลขค้าปลีกนะครับแต่ว่าก็เหลืออีกไม่เยอะละนะฮะก็เชื่อได้ว่า ต้นปีหน้านะครับไอ้พวกตัวเลขต่างๆพวกนี้ก็น่าจะกลับมาได้ในระดับใกล้เคียงกับตอนที่ก่อนเกิดโควิดนะครับเรียกได้ว่าจีนเนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะครับเกิดการแพร่ระบาดในช่วงมกราคมที่ผ่านมาก็ใช้เวลาประมาณสักเกือบๆ1ปีก็ฟื้นกลับมาได้แทบจะเท่าเดิมละนะครับ ถัดมานะครับ เป็นตลาดหุ้นยุโรปนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลยแหละไม่ใช่แค่โอเคบวกขึ้นมาได้ 1.18% นะฮะสำหรับดัชนี Stoxx 600นะครับ โดยตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเปิดมานะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้แทบทั้งหมดนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอะไรมากมายนักนะฮะก็บวกกันประมาณสัก 0.5 0.6% พอในช่วงหัวค่ำนะฮะตามเวลาประเทศไทยในประมาณ 1 ทุ่มนะครับมีข่าวเรื่องผลการทดลองวัคซีนระยะ 3 ของบริษัทโมเดอร์นาเข้ามาในตลาดนะครับแล้วก็ให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อที่สูงถึง 94.5% นะครับซึ่งผลเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกับผลการทดลองของไฟเซอร์และไบออนเทคนะครับแต่ว่า ประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ยสูงกว่าเสียอีกนะครับมันเลยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นยุโรปเยอะขึ้นนะฮะแล้วก็เลยปรับตัวเพิ่มขึ้นดีนะครับบางช่วงเนี่ยตลาดไอ้ดัชนี Stoxx 600เนี่ยบวกมากกว่า 1.5% เสียอีกนะครับแต่ว่าช่วงท้ายตลาดก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรอะไรกันออกมาบ้างนะครับเลยปิดที่ระดับ บวก 1.18% ก็ยังบวกได้เยอะอยู่ดีนะครับ ก็ข่าวด้านบวกก็เป็นเรื่องวัคซีนเป็นหลักนะครับแต่ว่ามันก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจออกมาอันนึงนะครับก็คือ คุณบอริสจอนสันนะครับนายกอังกฤษเนี่ยได้กักตัวแยกจากสังคมละนะครับหลังจากที่ได้มีการแบบติดต่อพูดคุยกับสมาชิกสภาอังกฤษเนี่ยบางรายนะครับเป็นเวลาถึง35นาทีนะครับซึ่งสมาชิกสภาคนนั้นเนี่ยก็ได้ตรวจพบภายหลังว่าติดโควิด -19 นะครับ นายกอังกฤษเนี่ยก็เลยต้องแยกตัวไปกักตัวต่างหากนะครับคือถ้าพอจำกันได้นะครับในช่วง ประมาณน่าจะ ปลายไตรมาส 1หรือว่าต้นไตรมาส 2นะครับคุณบอริสจอนสันเนี่ย ก็เคยติดโควิดไปรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็น่าจะ อาจจะมีเขาเรียกไงมีภูมิต้านทานอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับ แล้วก็ความเคลื่อนไหวอีกอันนึงนะครับก็คือบริษัท BioNTech นะครับที่เป็นบริษัท Biotechnology ชื่อดังจากประเทศเยอรมนีนะครับที่ได้ร่วมพัฒนาวัคซีนกับทางไฟเซอร์ ได้ออกมาเผยมุมมองว่านะครับโดยทาง บริษัทเนี่ยคาดว่าวิถีชีวิตของคนส่วนใหญ่ในโลกนะครับจะกลับมาเป็นปกติได้ในฤดูหนาวปีหน้านะครับหรือพูดง่ายๆคืออีก1ปีนับจากนี้ไปนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ก็มุมมองด้านเกี่ยวกับวัคซีนก็เป็นบวกค่อนข้างมากนะครับ ราคาทองคำนะครับก็ปิดปรับตัวแทบไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะลดลงไม่ถึง1เหรียญนะครับโดยในตอน ข่าวเขาเรียกว่าข่าว วัคซีนออกมาเนี่ย ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเช่นกันลบมาเกือบ 1% เหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่ในแดนเขาเรียกว่าลบแรงอยู่ไม่นานนะฮะหลังจากนั้นก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วนะครับและสุดท้ายก็ ทรงตัวแล้วก็มาปิดที่ระดับแบบแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะโดยปิดไปที่ 1,888 เหรียญนะครับสุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยนะฮะตลาดหุ้นไทยที่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีตั้งแต่เปิดตลาดนะครับก็ได้รับปัจจัยบวกเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับจากเรื่องตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของญี่ปุ่นนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ที่ฟื้นตัวได้ดีนะครับข้อตกลงทางการค้าเสรีในภูมิภาคหรือ RCEP นะครับรวมถึงการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของไทยเองนะครับที่มีการฟื้นตัวได้ดีนะครับโดย GDP ไตรมาส 3 ของไทยเนี่ย เขาเรียกว่าไง มีการฟื้นตัวได้ถึง 6.5% นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะฮะแล้วก็หดตัวเพียง 6.4% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้ว่าจะหดตัวแรงถึง -8.6% นะครับข่าวนี้เนี่ยมาเลยส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยได้ดีพอสมควรนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายๆตลาดเนี่ยมันก็มีแรงขายทำกำไรกันออกมาค่อนข้างมากนะครับ จากที่ภาคเช้าเนี่ยบวกได้มากกว่า10จุดแทบตลอดนะครับตอนปิดตลาดเนี่ย SET Index เหลือบวกเพียงแค่ 4.59 จุดนะฮะเหลือบวกขึ้นมา 0.34% นักลงทุนต่างชาตินะครับขายสุทธิออกมาเป็นวันแรกนะฮะขายออกมา 1,239 ล้านบาทนะครับหลังจากที่ ซื้อ สุทธิต่อเนื่องถึง5วันติดต่อกันในสัปดาห์ก่อนนะครับก็เริ่มมีแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติกันออกมาบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ ก็พวกหุ้นในกลุ่มโรงแรมขนส่งมวลชนอสังหายานยนต์อะไรก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนพวกหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าและผู้ให้บริการด้านการเงินนะครับก็ปรับตัวลดลงกันนะฮะ ก็สำหรับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็นที่1นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะโดยเฉพาะดัชนีดาวโจนส์ที่ปิดที่ระดับต่ำกว่า 30,000 จุดเพียงเล็กน้อยแล้วเท่านั้นนะครับปิดไปที่ 29,950 จุดข่าวด้านบวกเกี่ยวกับผลการทดลองวัคซีนระยะที่3นะครับของโมเดอร์นานะครับทำให้ตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะฮะโดยเฉพาะพวกหุ้นในกลุ่มที่ laggard ตลาด ในช่วงปีที่ผ่านมาอย่างพวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ถัดมานะครับตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเช่นกันนะครับ ข่าววัคซีนเนี่ยก็ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นยุโรปเช่นกันนะครับหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินน้ำมันนะครับสินค้าหรูหราปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับปรับตัวลดลงเป็นส่วนใหญ่ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นเอเชียนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะฮะ โดยตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยได้ปัจจัยบวกจาก GDP ไตรมาส 3 ของญี่ปุ่นนะครับที่มีการฟื้นตัวได้ดีนะครับแล้วก็ข้อตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจนะครับระดับภูมิภาคหรือว่า RCEP นะฮะที่น่าจะทำให้การค้าการลงทุนในเอเชียเนี่ยมีความคึกคักมากขึ้นในอนาคต สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นและตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นและปัจจัยประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ